พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มากินลาบแซ่บๆนำกันจ้า มื้อนี้สิมาบอกร้านลาบแซ่บร้านนี้อยู่บ้านหนองโค้งอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้า เลาก็เฮ็ดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะหมู่เจ้าว่าบ่รสชาตินี่แซ่บอีหลี พิกัดร้านร้านสุดท้ายบ่อยากบอกไผบ่แม่นหยังเด้ คนสิหลาย